สวัสดีครับ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับ ผมบ่าวหูดำครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มาครับ มาเฮ็ดแนวกินแลงกันนะครับ
จ้า
มื้อนี้เฮาได้เมนูแซ่บๆ ที่เฮาไปหามานะครับ นี่พี่น้องครับ ต้มเรียบร้อยแล้วครับ
จ้า
แกงขี้เหล็กครับมื้อนี้
แกงขี้เหล็ก
ใส่เกลือก่อนครับ
ใส่เกลือก่อน
น้ำปลาร้าครับ ใส่ขวดใหญ่เลยครับ
น้ำปลาร้า เอาใส่ก่อน
ชูรสครับ
จ้า
นี่ ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องกันนะจ้า
ใส่เครื่อง ครับ
ให้ขยายก่อน
คนเรื่อยๆ บ่คนมันติดหม้อแท้ครับ
ติดหม้อแล้วจ้า
คนนี้ก็แซ่บแล้วครับ หากินง่ายๆ อยู่นำข้างทางนะครับ มานี่
นี่เมนูเด็ดๆ จ้า
ใส่ครับ ใส่หนังเข้าไปพร้อมครับ
จ้า
หนังต้มครับนี่
ต้มจ้า
วันนี้ปล่อยมันฟดไปก่อนเด้อครับพี่น้อง
เป็นฟดก่อนนะจ้า
พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ แกงขี้เหล็กครับ
พักกันจ้า ครับดูดิ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ไปครับ เบิ่งเมนูต่อไปครับ มาครับพี่น้อง เมนูต่อไปครับ
จ้า
เอาสิหยังแม่
ป่นจ้า
ป่นครับ
ปลาทู
ป่นปลาทู
กินกับผักไฮเฮานั่นนะจ้า
เดี๋ยวเขาเบิ่งป่นครับ ขอไปเบิ่งสูตรผักครับ
จ้า โอ้ เป็นแต่เผ็ดอยู่
เพียดีนะครับ ต้มก็ได้ มะเขือครับ
มะเขือกันนะจ้า ตำพร้อมกันเลยคุณแม่ เปื่อยหมดละ
ตำเข้าไปเลย แข็งๆ นะครับ คุยกับผักไฮจะแซ่บ ได้ผักไฮมาครับมื้อนี้
ผักไฮส้มดีดี ผักไฮหิน ผักไฮหินนี่ส้มดี จ้า ใส่ปลาทูกันเด้อ ปลาทูตัวใหญ่ดีเนาะ เนื้อหลาย ปลาอ้วนเลยยามนี้นะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง อันนี้
จ้า ใส่น้ำต้มกัน
น้ำต้มปลาร้าเขาใส่ครับ
ต้มปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ได้ทุกอย่างนะจ้า
ใส่ได้ครับ
น้ำปลาร้าใส่ได้ทุกอย่าง โอ้ โอ้โหแขนโจโก้ดีใช่ปะ ใส่จักหน่อยเนาะ
จะยิงหน่อยครับแม่อย่าแขนไหนครับ
แขนหลาย
โอ้โห ตำหนึ่งคืนครับ
เฮ้สำหรับปลาตอง
อันนี้แหละปลาทูครับ
สำกันกับลาบปลาตองคนน่ะคนเราแดงคืนนี่น่ะ ผงชูรสจักหน่อยก่อน
ชูรสหน่อยนึงครับ
จ้า ตัวน้ำแบบ
ปลาหน่อยนึงครับ
ปลาจักหน่อยก่อน
นี่ครับ หอมป้อมครับ
หอมป้อมเฮาหอมป้อมปลูกเองเนาะ
เรียบร้อยครับนี่นะครับเมนู
จ้าแล้วล่ะจ้ะ
ป่นแซ่บๆครับป่นปลาทูครับมานี่
เป็นปลาทู แขนโจโก้ดีนี่
นั่นแหละพอดีครับแม่คุยกับผักพอดีก็ไปน้ำผักนี่
คุยกับผัก คุยกับผักก็ดี ตำปลาแดกให้เพิ่นเบิ่งนั่นได้ ตำปลาแดกโจโก้อยู่
ตักกันครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้โห
ป่นปลาครับ
ป่นปลากับผักไห้แซ่บๆผักไห้
กินกับผักชี ผักไห้ครับ
โอ
เป็นคุย้แซ่บไหหินแม่ว่าแห้งสมดีครับ
กำมาอีกได้น่ะ ไห้หินส้มส้มแม่ซิมเบิ่งน่ะอันนี้ก็ผักตั้งโอจ้านี่ก็ผักซีจ้ามะเขือขึ้น
มาครับพี่น้อง แล้วก็มีตำปลาแดกทอดไข่แกงขี้เหล็กเนาะครับ
ทอยดิเนี่ยเขือขึ้นทอยเนี่ย ตำปลาแดก
ไปครับ
<laughs> ไปจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้นะคะแม่เป็นผู้เป็นกุ๊กเฮ็ดในอยู่ในกินสู้กินอยากกินฝีมือแม่มื้อเนี่ยเพราะว่าอยากกินป่นปลาทูเนาะค่ะป่นปลาทูบงสุดผักดูพี่น้อง
จ้า จ้า เห็นผักหลายก็คืออยาก
โอ้
ผักให้ปะเนี่ย
อันดับแรกก็เขาจะเฮ็ดเมนูนี้เด้อค่ะเขาเห็นผักก่อนนะแม่เนาะ
ผักไห้
แม่
ผักไหหินค่ะเปรี้ยวสุดๆปานผักติ้ว
สมเลยดิ
ว่าแม่นผักติ้วเด้อพี่น้องผักไหที่ว่าจะเสริมพาไปเอามื้อนั้นล่ะแต่ว่าต้นนี้มันเป็นผักไหหน่อยผักน้อย
ผักตังโอ
ผักไหหิน นี่ผักตั้งโอ ข้างหน้าผักหมผักขมลวก
ผักหอม
แล้วก็หมากกระเจี๊ยบเนาะค่ะ
ผักซี
โอ้หมากเจี๊ยบปะเนี่ย
มะเขือพลอย ผักชีเพียอันนี้ก็เด็ดพี่น้องเขาไปหามาบ้างเล้ง
ทั่วก็มี
โอ้ที่เด็ดเลยที่เด็ด
แกงขี้เหล็กครับ
เอาซิมเนาะเอาซิมเนาะ
แกงไม่ไหม้เลยเนี่ยค่ะ
ซิมเนาะ
แกงขี้เหล็กฮ้อนๆนี่อีกค่ะ
นี่ที่เด็ดใช่ไหมน่ะ
<laughs> อันนี้ก็ทีเด็ดพี่น้อง ตำปลาแดกโตค่ะนี่ล่ะแก้วบอกไม่ได้กินดอกเฮานะเพราะว่าเฮาเฮ็ดสูตรนี้ละเฮาเลิศกว่านะแม่เนาะ
ปลาแดก แม่น
คักกว่า
อยู่ในโดนมาเถอะนี่
คักกว่าค่ะปลาแดกตอนได้เนี่ยพี่น้องปลาแดกกระปุกเสริมนี่ล่ะเด้ค่ะเอามาตำเฮามาตำดีๆใส่บักไอ้เล่นก็ได้หรือว่าใส่บักขามเปียกอีหยังเนี่ยค่ะกินกับผักสดๆมาเบิ่งค่ะพาข้าวเฮาบัดนี้พี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ
มาเด้อจ้า
ชูรสค่ะ
เลยครับมา
เฮ็ดงานไปน้ำ
จ้า
เลยเรื่อง
เฮ็ดงานไปน้ำกับชูรสค่ะซั่น
ขาดมาเลยนะครับ
เหยื่อแล้วเธอ
คุยปนกัน
ไม่ยอมวางล่ะ
คุยว่าคนเอาเนาะ
ใส่ผักให้นี่เป็นสมดี
โอ้
คุยเนี่ยป้นน่ะ
บอกเดี๋ยวจำ
เจ้าปลาแดกนะครับ
จำไปแล้ว
จำบ้านหมดเลย
จำบ้าง
อืม
ไปผักอีกเนาะ
ผักเกี๊ยวมาเลยผักขมผักขม
อืม อืมผักผมมันน่ะ
อืม
งามคักแท้
นะ
อืม
อยู่นานผักบุ้งอะผักขมนั่นน่ะลูกว่านั่นเกิดเต็มเลย
เกิดละ
อืมงาม ลวกเนื้อป่นนี่แซ่บครับอ่ะพี่น้อง
นี่แซ่บก็ได้นะ
นี่หมักเกี๊ยบ
แกงมาใหม่เทื่อหนาแล้วใส่หมาเนี่ย แซ่บ อืมลั่นกันนะ ลั่นจังไหนกันพี่น้อง อืม
ผักไห้ยับ
ผักตังโอจ้ะ ให้เห็นเลยสมดี
จังผักบ่ล่ะ ผักลวก
เอามันมีมะเขือลูกซื้อมาบ่เนี่ยแม่
นะ แม่จะไปต้นน้อง
บ้าง
ต้นของเขา
คุยกับพี่น้อง คน
เอาละจ้า
ซ้อนผักบ่หรอ
ซ้อนผักนะประมาณคน แกงเล็บ
ผักให้เขาแกงให้ปลาได้ปะ
เพิ่นแกงเด้อ
อืม
แกงได้ชมดีกัน ชมดี
มีคนเคยว่าอยู่แกงใส่ปลาต้นหนึ่งส้ม
เนี่ยชมดีให้กิน
ผักไหเนาะค่ะ เอาว่าสมว่าสม มันก็ผสมทาบักติ๋วเด้อพี่น้อง
เอาลองต้มมันกับฝาดมันบ้าง
อืม
ไอ้ตัวมันออกปากอันนี้ออกสม
อ๋อ
นี่จำปูแก้วว่า
จับกรอบ
อืมผักลวกก็แซ่บ
มาเบียวแล้วตกใจผักหอมงาม
บ่เคยเห็นมาผมงามเทื่อครับ
ของงามงาม ลวกกิน สดหลายๆ
โอ้ยมีปลาข้อเป็นแซ่บมันเนาะ
อืม
ที่มันแบบใส่ปลาข้อน่ะ
ใส่ปลาคอ
ต้นใหญ่กับใส่ใหญ่ ต้นอยืนเชียงรายนั่นน่ะสมกระดอกกระเดือนน่ะต้นนั้น
ต้นนั้น ใส่อันนี้ต้นอันนี้ใส่ลงมาหน่อย เนี่ยมันแตกออกมาแต่ซ้ำนี่
อืม
ใส่ลงมาแน่ๆใส่ปลาคอแหละคือใส่ปลาคอ
ต้นใดต้นพุ่นบ่ต้นไปขึ้นเอาพุ่นบ่
เอาบ้านมาให้
เอาบ้านมา
อืม
ต้นเขาเอาผสมกันนะ
ต้นนั้นก็ใส่เยอะของเราผสมกันต้นนี้ อันนี้สม
กินมาแล้วยังเนี่ยไม่ความหลังกับหมากกันเนี่ยนี่แหละ
เป็นไง
กินฮอดกันไปอยู่อุดร
เนี่ย
แต่ไม่เคยกินหมากเลยคือ
เนี่ยผมเคยอันนี้นะครั้งแรกเลยน้อง น้องแบบครั้งแรกว่าถามอยู่มาอยู่
บ่เคยกินหมากกระเจี๊ยบอันนี้คนอื่น
หญ้า
เจี๊ยบขาว
หญ้ามันเนาะ
กินฮอดตอนไปอยู่อุดรมาเนี่ยค่ะ เลิกงานเนาะ
กินหญ้าพร้อม
ไอทีซีมันจะมีหอให้อยู่
นี่บ่ครับ
เออเดี๋ยวนะ
ใส่ปลาคอ
เข็ง
ใส่ปลาคอหน่อย
พากันแกงหน่อไม้ใส่หม้อ
นั่นหน่อยเด้ ให้หิน ให้อันเขาก็ไง
แกงหน่อไม้ซุ้มกัน ส่วนในหุ่นดำมันแต่เป็นมาบ้านบ่ล่ะหยุดงานมาบ้าน 2-3 มื้อ ขากลับไปเอาหน่อไม้ไปแกง
คือดีบ่แม่ต้ม
นั่นจ้ะ
จนว่าบ่มีความขมเนาะ ต้มเย็นน้ำแล้วล้างออก ต้มเย็นน้ำแล้วล้างออก คือยังตายแล้ว
แม่ต้มผักขี้เหล็กบ่มีแบบรสชาติขมเลยพี่น้อง
บ่แม่นเย็นน้ำ
แต่ว่าผู้ลางคนก็มักขมๆเนาะ
บ่มันมัก
ลูกมันบ่มัก
แล้วคันเย็นละลาแล้วก็เอาไปน้ำใส่แล้วไปต้มเย็นบ่ถึงไง เย็นน้ำละล้างน้ำออกหมด
คนถามหาเนี่ย
คนถามดิ
แกงผักขี้เหล็ก งานนี้ยังอึดผักขี้เหล็ก คนก็แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง
มาครับ
ครับ แซ่บเนาะ
ต้มเลย
จำได้ครับ
ตำแบบ
ตำ
อยากตำ
สมน้ำมันความเนี่ย สมบ่เลี่ยน สมมัน
แม่ดำที่จะผักเตะอ่อนอ๋อ
ให้
ผักไห
หนังหลายๆ ที่หนังมาเลย หนัง คนหาเลยหนังหลาย ยังไงเราอยู่ก็ทำ มันก็แตกออกจาก พอ ส้ม มาจ้า แซ่บๆ อาหารลาวๆ โอ้ นั่นเราบ่หยุดไข่เลยมึง น้องเราแซ่บอะ แซ่บกว่ากินผักไห้
กินอะไรแล้วก็ยังอันขาดไข่บ่ได้คือเก่า ป่นยังแซ่บเนาะ
ป่นแข็งๆ จ้ะ
อ่อนๆ ให้ป่นสองเข่งพุ่นน่ะแม่
คุยเลยครับพี่น้อง
ป่นสองเข่ง
พูดเลย ปลาทูกับปลาแซ่บ เอาไปกินกับป่นพี่น้อง
ซ้อนนี่เนาะ
สิมักคือกันไปแล้วค่ะ
ที่บ้านก็เป็นถุงเนาะ เอามา
อืม เอา
กล่องไปเถอะ
บักเขือเขือลูกก่อน บักเขือเขือเราจำดอกเดี๋ยวไปน้องกล่องเอเร่
มาจะมาตำใส่ปลาแดกแล้ว
อืม
ไม่บอกนะครับ
ตอนบ่แม่
ไม่ได้เสียนะ
สมเลย
สิเก็บไว้จะบีบไปเอาพันอีกอยู่นี่น่ะ
จะเอาไปบอกให้อ่ะ
เดี๋ยวแม่ล้างแม่ล้างดีละ
ปลูกง่ายแม่นบักเล่น
ล้างใส่ถุงมาพอ
กล้าเบี้ยกับกล้าง่าย
พูดโตแล้วคน
คำว่าแล้วจำหมดเลยพอ
พอแล้วกัน
วันรุ่นนี้นี่ต้องคุยเลยครับพี่น้อง
อุ้ย
สะใจดี ครับ คุยเลย
อืม
อ่อนซ้อนผัก
เอา มะเขือเขือหน่อย
แล้วขึ้นไฟเห็นไหม
อืม เห็น
รุ่นไฟ ไฟอยู่ตรงนั้น
มันจะเลี้ยงกินกับป้นเหมือนเอาผักมาเมื่อ ผักยังกับจริงแหละ
อืม
ผักตั้งโอเนี่ย
อืม
ปลูกเต็มน้ำเลย
อืมผักมันโอเด้อ
เก็บมา ตั้งโอ
นี่ก็คักเลยเนาะกับปนนะ
กินกับปนผักซีคือกันกินกับปนหอม
นิดนึงเลย
ผักซี
เรือไม่ยืมให้นะเขียนแต่บ้านไม่กิน
แม่น
เพื่อไปห่อนหน้าพ้นนี่ก็ได้
นึกว่ายายบอกว่าเขาเก็บกินลงสิแก่
อืม
ผักตั้งโอนะ เราบอกมันเต็มน้ำอยู่ เจอก่อน
อืม
ผักบ้านเขา
ผักทั้งโอ่งเขาปลูกแบบออร์แกนิกกันเลยเนาะ
ได้เบิด
อืม
เฮ็ดสมได้ปะ
อืม
เราขันมืออ่ะ
บ่ได้มะ
ผักซีคุยพ้นแซ่บไปจน
อืมเนี่ย
คุยลองบ้างนั่นผักซีแซ่บเนาะ
ของเราเนี่ยแล้วผักชีอืม
ความมักผักให้
อืมผักซี่ครับข้างนอก
มันมันดีเลย
เอาเลยปรุงใส่เลยครับ
ปรุงรส ซื้อหน่อยๆ อันเขาปลูกเองมันมีแต่ผัก
ถ้าเราอย่าหยิบกิ้วมันนะ
กินดี ผักกินแบบ แซ่บดี
ปนเฮากับคุยแล้วครับ
กินแล้วอุ่นใจค่ะท่านพาปลูกเอง
วานไว้ยังเป็นอะไรกินนะ
อืม ว่าไปเก็บบักแตงหน่อยอร่อยมาใส่พักเขาเนี่ยหน่อย
อืมจะเอาแล้วบ่
เนาะ แต่ว่ามื้อนั้นก็เป็นหมากหลายอยู่แต่เอาไปเก็บเมื่อวานนี่เลยกับตาหนึง
อืม
เออเดี๋ยวตะเกาะหนึง ไม่ได้ไม่หู้แล้วไปเด็ดมาแล้ว
เด็ดมากินแล้ว
บ่ขมนี่เนาะแม่เนาะ
บ่
ขิงดีแต่ว่ากรอบแซ่บ
บ่ขม แต่ว่ากรอบ โอ้แกงขี้เหล็กก็คัก
เล็กกับครับ
หนังก็หลายหนัง
เอาแบบภาษาไทยนะฮะ ภาษาไทย
คักอีหลีนะ
แกงภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์โค
แกงจะละเหล็ก
แกงหนังวัว
แกงจะละเหล็กใส่ภาพยนตร์โคนะ สามคนเต็ม
เพิ่นก็ติดซับนี้อีหลีเด้อนะ
วันนี้ทำแกงจะละเหล็กใส่ภาพยนตร์โค
เจ้าปลาแดกมา
ปลาแดกกระแซ่บแต่พี่น้องปลาแดกตำ
มาครับพี่น้อง แบบนี้
อันจี้เขาเนี่ยนะ
ผักนี่แหละเขาก็ป้นผักมันนะ
ปานผักให้
มื้อหน้าจะซื้อมาเนี่ยเรามาแกงซะหน่อย
จ้าแซ่บ แซ่บน้องแกง
หนักเยียบอ่ะ
น้ำมันเข้ากัน
แซ่บแซ่บ
อาหารแซ่บบ่ห่วงไก่ แซ่บกว่าไข่
เพราะว่าเลิกงานดึกๆน่ะเขาไปฮ้อนน่ะแล้วบ่มีแก๊สบ่มีหยัง แกงหน่อไม้ซุ้มกันหม้อกระทะเนาะหม้อกระทะไฟฟ้า
คิดหอนน้องสิงขนาดนี้เห็นปะ ต้องกินเท่า
ไปกินแบบนี้มื้อเดียวกัน สุดยอดเลยล่ะ
อาหารอิสานเขาครับ
นี่เกาหลีกันล่ะ กินแบบป้อนนี่
โอ้โห
ปากกา
กับแก่ตนมากินใหม่ๆดิ
เสียงเลย
ที่อะไรเยอะ
ตัวใหญ่ยังไง
เดือดเดือดสิแหละ
เด็กๆนี่บ้ายังให้จีร้อนเนี่ย เติม
ตัวใหญ่เด้มันตัวใหญ่เนาะ
ตีซี่มันน่ะ นก
นกเนี่ย ไม่หยอกกันทั้งหลังคาเลย
หลังคา โอ้ปั่นสนามเด็กเล่นหลังคาขอยเขาเลยไม่ได้นอน
แม่พันบอกเราร้อน ปัญญา มันยาไปเก็บหัง
ราคามาขูดหลังกับซีน่ะเห็นปะ
หลังนี่เหรอเรื่องไม่ดำ
นกจ้ะ
เนี่ยสิ
อย่าลืมเบิ่งโทรศัพท์เถอะ
บู๊แซ่บครับพี่น้อง
เนาะ เดี๋ยวไม่มาถามไม่มาเลยก็เสมอ ผ่านมาแซ่บๆเหมือนกันนะค่ะมื้อเนี่ย
อืม
อาหารแต่มีแต่แนวแซ่บๆเนาะพี่น้องนะ
ครับ ซื้อเลยครับพี่น้อง
อันดับแรกแต่ละอย่างออกมาเนี่ย เกิดจากผักมก
อืมต้องผักจ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากแห้งไหลแม่นอันแกงขี้เหล็กกับป่นนี่แหละค่ะเนี่ยเพราะว่าผักเขามีแต่ผักแซ่บๆนี่นะอันเนี้ยมาลวกล่อใจแล้วเศร้านะแม่เนาะ
เขากันคักเนาะ
สิหายังกินกับแต่ผักให้ดีแต่
กับป้นกันเขากันคัก
พอดีค่ะ
ก็ไปกินน้ำ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจเสริมและกับครอบครัวนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบ้าอย่างสวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ